ไม่ไม่ได้บอกกูที
หลังจากวันนั้นที่พี่ไปยิงคนเสร็จแล้วแล้วค่อยขึ้นมาใช่ไหม
ออมสินเดินผิดตำแหน่งกว่าเพื่อน
อ๋อขอโทษทีเถียงกับไอ้น้องเชียงใหม่อยู่
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเหยียบแม่โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
หล่นนะเราอะหล่อนมีพิรุษนะ
ไม่ได้หลอน
ช่วยด้วย
เจ้ามีพิรุษนะ
มันยิง
เปล่าผมเปล่าผมเปล่าครับจ่า ให้ผมเดินก็ยังได้เนี่ยเห็นไหมเดินตรงเนี่ยเดิน
อืม อืม
ป้อมเลนมังกรของเรา
ตรง
อืมอาการ
ถูก
ช่วย
นี้ตรวจฉี่ได้
โจมตี
ด้วยแวนทำร้อยแวนทำร้อย
เลยนะ
ทำไปสิ
ไหนเอาไหนเอาไหนเอารูตูดมาเช็คหน่อยดิสวยยึดแม่มเย็ดไอ้สัตว์เอ
อยู่กับไอ้เฮียนนท์ได้อย่างเฮียมึง้อ่ะ
ย
ขอโทษด้วย
อืม
เอา
แก๊ปกูใจดีเอ้ยน้องบ่าวกูแม่งโคตรใจดีเลยเดินไปแจกให้ฝั่งตรงข้ามทุกเกมเลยเหี้ย
เออแม่ง เป็นบุญของทีมเราจริงๆ
เหี้ยน้องกู
ป้อมเลนมังกรของเรา
พี่ขอ
ถูกโจมตี
เองอะกลับเองอะกลับ ไปอีกไปอีก ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้ยเจ็บฟรีโอ้ยเจ็บฟรี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้เชียด
ฝั่งกูแทงกี่ตัววะอ๋อโอเค
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่มีใครได้ยิน
ไม่ต้องออกรถเกาะเอาตัดเลือดก็พอ
ใครเหยียบกบวะเฮีย โบ๊ทได้ยินว่าใครเหยียบกบวะ สาวเชียงใหม่เหยียบกบเว้ย
ทำไมมันตดอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าน้องอย่าเรียกว่าตดนะน้อง เรียกว่า ลมแรงที่แซงผ่านที่
ไม่ได้ตดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือจากตอนแรกมันอุบาทอยู่แล้วนะพอพูดว่าตดมันยิ่งอุบาทไปใหญ่เลยอะ
Dragon and Slayer have appeared.
ไม่เรียกว่าลมแรงที่แซงผ่านที่น้อง
ไม่อยากจะเชื่อ
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็วพี่ชาย
เอ้ยขอเอ้ยเช็ค เช็ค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 มังกรให้ผมหน่อยครับ
เช็คเช็ค3 1 3 2มันจะได้มังกรแล้วแย่งอยู่ เออสวย
สวย
รับหน่อยรับหน่อย โอ้ยโอ้ย
สวย
เชี่ยไม่กระโดดผิดทาง
ท่าน มาท่านอย่างเลย
ไปไปไป เอาเหรออุเทนเว้ยอุเทนหน่อยน้อง
ชนเว้ยชนเว้ยชน
ชนเว้ย มันหลุดมันหลุดปล่อยมันไปปล่อยเป็นหน้าที่ของนักรำนักร้อง
ตามสุดเลยเว้ย
เอาสุดจัดอะ ได้
ถ้ามันเอาดาร์กไปได้งั้นกูจะเอาดาร์กมึงไงแก๊ป
โอ้ยแวนแวนทำร้อยแวนทำร้อยอีกแล้ว
<laughs> นับเลยกี่คน น้องรู้ไหมเอาดากไปว่า
รู้เอาดากเลยเอาดากเลย
เอาตูดอะ ประตูหลังอะ
เธอเอาดากเลย
เย็ดว่านนะน้องถ้าภาษาใต้พูดคำว่าเย็ดวาน
เย็ดหวาน
วาจาใต้วันละคำคำดีๆทั้งนั้น เอาไปลง YouTube เดี๋ยวแบนตั้งแต่นาทีแรกแล้ว
เอาถ้าอยากเข้า เอ้ยถ้าอยากเข้าถึงก็ต้องเข้าใจได้ก่อนเนี่ยเพื่อน
เข้าถึงจิตวิญญาณ
เข้าถึงจิตวิญญาณคนใต้
ใช่
โอ้ยแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมแบบว่าเวลาด่าเป็นภาษาเหนือแล้วไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
เขาเรียกว่าซึมซับ
น้องด่ามาอีกสักคำสิ
มึง
อะไรนะ
เขาด่ามึงว่าซอมบี้ไอ้ซอมบี้
ไม่สุดตึงแปลว่าคน
อะไรนะไม่เข้าใจอ๋อก็คือให้กูด่าหยอกน้องเขาอย่างนั้นน่ะ
ส
หยอกหยอกหยอกได้ตัวนั้นอะ
แป๊บนึงนะ ไปช่วยน้องแก๊ปก่อน
ไปช่วย
ทำไมแก๊ปไม่โดดเข้าป้อมมาน้อง
ไปดูน้องมันหน่อยสิ นนไปลำล่างหน่อยดิ เอาเหรอ
ไม่ต้องมาหรอก จบงานได้
ขอตัวนี้หน่อยน้องน้องโอเคได้แล้วไม่เป็นไร อยากอุเทนไหมอยากอุเทนไหม
ของเราถูกโจมตี
แพนด้าแพนด้าแพนด้าถอยแพนด้าถอย
มาช่วยผมตีดังหน่อยครับมาช่วยผมตีดังหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เราถอยเรา
ไปนู่นไปนู่นไปล่านู่น
กำลังถูกส่ง
เอาเว้ยอุเทนพี่เข้าไหมพี่เข้าไหม
เอ้ยนี่ เอ้ย
ไม่ถอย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 ไม่ไหวไม่ไหว
พี่อยากเอาอ่ะพี่อยากอุเทนว่ะ โอ้สกัดดาวรุ่งอ่ะ
damage ไม่พอ damage ไม่พอนี้ไม่มีของ
จะตายเลยเมื่อกี้เพื่อน
เพื่อนพี่มีเพื่อนพี่มีเอาที่เพื่อนพี่อ่ะ
อ๋อ
นั่นคนที่ด้านล่างอ่ะเขาเป็นรุ่นน้องหรือเป็นรุ่นเดียวกับเรา
โอ้ยของแรงไหม
อ๋อ ไอ้น้องอะไรนะน้องมาร์คใช่ไหม
มาร์คใครอ่ะ
เอาน้องมาร์คไปกรุงเทพบ้าแล้ว
มาหลอดมาหลอด
เอาดาบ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 ไม่เอาดาบ
ไม่คนที่ว่าเล่นนั้นนะตัวผู้หญิงที่ถือดาบอ่ะน้องนั้นคนนั้นเขาเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกับเราอ่ะเพื่อน
รุ่นเดียวรุ่นเดียว แล้วไอ้น้องเชียงใหม่อะเด็กกว่า
เราได้เรียกถูกไง
แต่ว่าเข้าร้านเหล้าแต่ว่า
มังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเหี้ยเด็กสงขลาเหี้ย15เข้าเลยเหี้ยจะนับภาษาอะไร
อันนี้14
เออ ไม่ต่างกันหรอก
ล้อเล่นล้อเล่น
แวนอยู่ในพุ่มอ่ะแวนอยู่ในพุ่มอ่ะ
เดี๋ยวกูกลับไปเอาปืนแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วแวนหายไปไหนวะเมื่อกี้อ่ะ
แวนหายแวนหาย
แวนวาร์ปแวนวาร์ป
แวนวาร์ป ไหนอะเปิดวาร์ปเหรอ
เฮ้ยลาวิวใจเย็นลาวิวใจเย็นลาวิวใจเย็นครับลาวิวใจเย็นครับผมไม่เกิดนะเดี๋ยว
ลาวิวใครวะนนท์เหรอ
หนูเนี่ยแหละ
อ๋อ ลาวิวเลือดมันร้อน
ลาวิวลูด ลาวิวลูดคลิปกูอย่างเดียว
อะไรนะ
<laughs> เหลือคีปให้เพื่อนพี่หน่อย
ไอเราก็สายยิงไงเราก็สายฟาร์มเลย
อุเทนมีนั่นพี่น้อง
นี่ถ้า น้อง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ๋อขอโทษ
เอาสินี่ถ้าน้องผู้หญิงเขาเล่นกับ
รอครบรอครบรอครบพี่ชายรอครบ
ถ้าน้องผู้หญิงเขาเล่นกับไอ้บอยว่าป่านนี้น้องเขาโดนด่าไปแล้วนะ
ครบเราไม่เลิกนะครบเราห้ามเลิก กูเด้เลย
ผักเฉยๆผักเฉยๆไม่มีคลิปอย่าเพิ่งอุเทนไทยธานี
ไอ้บอยแม่ง
โอ้ยเย็บแม่
ไอ้บอยแม่งด่าหมดอะไอ้เหี้ยไอ้บอยนั้นอะ
เออ
ไอ้บอยแม่งด่าหมดไม่สนลูกใครยันเนาะ
สงสัย
เฮ้ยดาร์กได้ใครวะ
เอ้ยแพนด้ามาแพนด้ามาแพนด้ามา
ได้มันเหรอ
ได้เรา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 ดูผิดเพื่อนโทษ
อ๋อใครตีวะมึงตีเหรอนนท์ มึงตีดาร์กเหรอ มึงอยู่ล่างนี่ใครตีอ่ะ ไอ้นู่นหน่อยไอ้นู่นหน่อย นั่นน่ะที่สวิงกิ้งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไล่นาตาย่าไปแล้ว สกัดดาวรุ่งแวนหน่อยสิไอ้เหี้ย
Oh my gosh!
170
ให้เดี่ยวกับแพนด้ายังเดี่ยวได้เลย มาดิแพนด้า มาดิ
ลาวิลกูนึกว่ายุคคาวบอยว่ะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
แม่งปืนโคตรไวเลย
สับยิงไง
อันนี้ไม่สับอ่ะไอ้เหี้ยนี่ควงเลยอ่ะเพื่อน
มึงก็ควงเก่งนี่
โหดจัดเลย เล่นเก่งนะเว้ยนี่สำหรับกูนี่เด็กนี่เก่งนะเว้ยเพื่อน ไม่เอาไม่ชมดีกว่าเดี๋ยวจะชมมากๆเดี๋ยวน้องเขาอาจจะเพี้ยนก็ได้เพื่อนเดี๋ยวมาเล่นเล่นแล้วแพ้ไม่เอานะไม่ชมแล้ว
<laughs> อย่าชมกันเพื่อน
กูเคย
พอชมแล้ววินาศทุกคน
เออกูเคย มันกูเคยชมคนอื่นแล้วเหี้ยตายเลยอ่ะ
เออลาดว่ะ
ขอกลางหน่อยจ้า ไอ้เหี้ยมันเจาะบนเจาะล่าง ไม่มีไม่มีอุทิน
อะไรวะเอ้าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ช่างมันช่างมันได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
อันนี้กูน่าออกจากเสื้อว่ะเฮ้ยละล่างนั่นน่ะ
คลิปหลุดไปว่ะ เจ็บแม่ น้องเก็บที่พี่
ทำไมตานี่มันมึนๆมั่วๆจัง
กลับไปล่างไปล่างไปล่าง ยิงได้10 วิมีชน
ไม่ต้องชนไม่ต้องชนตัวเนี้ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ไม่ต้องเสีย ulti ไม่ต้องเสีย ulti เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยไม่ต้องเสีย ulti ไม่ต้องเสีย ulti อันนี้มันน้อยเออ
ไปอุเทนบนอุเทนกลาง รอก่อนเพื่อน ไหนว่าใครมีเรื่องเพื่อนกู อ้าวน้องสาว โยนันติอย่างนี้ก็
เฮ้ยเราว่ามันเอา dark แน่เลยเหรอเพื่อนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราดูผิด
ไม่มันอยู่นี่
เอาโอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโทษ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 
มีไอตัวนักมวยอยู่นักมวยใครอะไอตัวนั้นอะ ให้เพื่อนนั้นไปเช็คก็ได้
ไม่เป็นไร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 
เนี่ยถ้าเราเกาะป้อมมันอยู่เนี่ยมันไม่มีสมาธิตีดักหรอก
ให้เราแอบไปเอาป่ะ
ไม่ต้องแอบเอาป้อมให้หน่อยได้ไหม ป้อมเอาฐานหลักมันเนี่ย เอาบ่อมันเลยขุดบ่อมันทิ้งเลย เดี๋ยวกูเรียกแมคโคร
เฮ้ยตีป้อมเลยตีป้อมเลย
จบ
ทำไมตานี่ไวกว่าตาที่แล้ววะเพื่อน
กูเก่งว่ะ มีแต่ตัวหนาไอ้เหี้ยชาวบ้านเอาไม่ลง